มันใหญ่แล้วมัดดิ
อืมอืม
อะไรนะ
อืมอืม
ไม่รู้เรื่อง
รับนะ
จะโลมันช้ากว่าใครชวบ ชวบ ผมรู้ตัดตรงไหนแชปไปหนึ่งเส้น
ไหนดีดมือซ้ายดิให้มันมีเสียง เป็นรัวว่ะ
โลลองไหม
โอ้ยแล้วก็ไปเชื่อมัน
อีกอันหนึ่งหายไปไหนนางเป็ด
ยุยตัวแล้วทำไมไม่รับอ่ะ
ผมมีแค่มือเดียว
เฮ้ยสามลูกออกนะคนเยอะ
เออรู้แล้วรู้แล้ว
กี่เสิร์ฟแรงแบบนี้ใครจะไปเล่นด้วย
อ่อนเองรับไม่ได้อย่าโทษคนอื่น
เฮ้ยถ้าลูกเมื่อกี้เรารับได้เปล่าโอ้สบายสบาย
โอ้ยนิ้วเดียวผมก็รับได้
โอ้โหอันนี้มาเวเก่งเกิน
คุณดักผมใช้แค่มือซ้ายข้างเดียวผมก็รับได้แล้ว
เก่งขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโชว์การใช้มือซ้ายทั้งวัน
ไม่เชื่อหรอก
รอดูเจ้าหนูพรุ่งนี้ คนอย่างพี่ติมไม่ได้มาเล่นๆนะ
มาลื่นลื่น
รอดูพรุ่งนี้มือซ้ายทั้งวัน
ใครจะใช้มือซ้ายทั้งวันบ้าบอกกันจริงเชียว
บ้าบอกกันเจียวชิง อุ้ย
หน่อยแน่หาว่าผมใช้ชีวิตมือซ้ายข้างเดียวไม่ได้เหรอรู้จักพี่ติวน้อยไปแล้วเรื่องพละกำลังไม่เคยเป็นรองใครหรอก
ไหนเจ้าอ้วนปากแจ๋วใช้ชีวิตด้วยมือซ้ายหนึ่งวัน
เอ้ยผมเตรียมไว้แล้วมาวิธีของลูกผู้ชายเจอกันหน่อยงัดข้อ
อุ้ยมือซ้ายมันต่อมแต้มสู้ผมไม่ได้หรอก
มา นะ
อืม สามสองหนึ่งเริ่ม อุ้ย อุ้ย
ฮ่า
พลังมันสุดยอดจริง
นี่นักเรียนคะเดี๋ยวเราจะเอาลูกโป่งไปเป่าเซอร์ไพรส์งานวันเกิดครูสเตฟานิว
ค่ะ เฮ้ยครูเขาเป็นนิ่วเหรอ ครูสเตฟานี่เป็นนิ่วเลยล่ะหล่อนอะเป็นนิ่วโอ้ยฉันไม่เป็นนางเป็ดนู่นอ้าว
เอาไป ต่อล้อต่อเถียงกันอยู่นั่นแหละ
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ ปากมากกันจริงๆอะไรมีปากเดียว
ช่วยกันเป่านะคะให้ได้เรื่องนะ
ค่ะ ถ้าไม่ได้เรื่องก็นางเป็ดคนเดียว
อ้าวมาหาฉันอีกแล้ว
โอ้ยขอโทษครับ
อย่าให้มีปัญหานะ
เจ้านี่มาเวมือซ้ายเก่งสุดแต่ขึ้นห้องละ
เพราะผมมีพลังของธานอสไง เฮ้ยทำไมมันไม่ดังอ่ะ
ว้ายดิดไม่ดังว้ายมือซ้ายกันหลัวสู้ผมไม่ได้เว้ย
เอ้าก็ผมดีดมือขวาดังอ่ะ
อ้าวไม่สนวันนี้คุณใช้มือซ้าย
ไม่น่ารับปากพวกมันเลย
ไหนดีดมือซ้ายดิให้มันมีเสียง กันรัวว่ะ
อะไรเจ้าอ้วนเขาดีดได้กันหมดอะไปทุกคนดีดพร้อมกัน <laughs> มันมีตัวหนึ่งดีดไม่ได้เว้ย เจ้าโลมันด้อยค่าฉันอีก
ด้อยค่าคนเดียวที่ไหนดักกี้ด้วยมือขวาโชว์ปะ มือซ้ายด้วย
อ่ะเก่งทำดิทำดิ
อ่อนว่ะเจ้าอ้วน
ก็มือซ้ายผมดีดไม่ดังอ่ะแต่โชว์มือขวา
เอาเฮ้ยไหนบอกว่าเก่งอ่ะ
อืมไม่ใช้ก็ได้เว้ย มันก็ไม่สำคัญกับชีวิตผมอยู่ดีอ่ะ
อวดเก่งมาช่วยเป่าลูกโป่งเลย
โอเคโอเคอุ้ยอุ้ย
มาหยิบไปคนละอันเป่าช่วยครู
อย่าเหลี่ยมช่วยเพื่อนทำงาน
แล้วทำไมคุณต้องดึงผมด้วยมือซ้าย
เอ้าก็วันนี้ผมใช้มือซ้ายอุ้ย ไปอย่าไปเป่าอย่าโอ้ อืม
สงสารว่ะ
อืมวันหลังไม่ต้อง
โหดักกี้เป่าลูกใหญ่ กี้ก็ทำได้
แต่ฉันเสร็จก่อนไง
เฮ้ยทุกคนดูอ้วนดิ
โอ้โหอย่างเจ๋ง
มันใหญ่แล้วมัดดิ
อืมอืม
อะไรนะ
อืมอืม
ไม่รู้เรื่อง
มัดไม่ได้
เหรอทำไงต่อ
ก็ปล่อยดิ
วันนี้จะได้ไหมเนี่ยสองตัว
ได้ดิ
เฮ้ยใครเริ่มทำร้ายพวกเราอะปุกกี้มันต้องมีคนอิจฉาความสวยของฉันแน่เลยอะมันก็เลยรอบทำร้ายอะ
เจ้าอ้วนดิมันมัดไม่ได้ก็เลยปล่อย
เจ้าอ้วน
โหทำไงได้มีมือซ้ายแค่มือเดียวขนาดเจ้าชายมีทั้งสองมือโอ้โหยังทำไม่ได้เลย
อ้าวทำได้ อุ้ยกด
ฮะคุณต้องใจทำผมเหรอ
อย่าว่าแต่ชายเลยสองตัวนี้ก็ทำไม่เป็น
เป็นเว้ย
มาแล้วครับคุณส้มจี๊ดมีอะไรให้ผมช่วยครับ
ครูวันทีนะคะมีอุปกรณ์เชือกฟาง กรรไกรและก็ตลับเมตรเอาไปตัดให้ได้เส้นละสามสิบเซนรับไป
ได้ครับ
เอาทำไมใช้มือเดียวอ่ะ
อ๋อมันเป็นความสามารถพิเศษของผมครับ
ถือหมดนะ
ครับ
ระวังระวังล่ะ
อ้าวเฮ้ยเวรกรรมแล้วผมจะเปิดประตูยังไง เปิดประตูทีเดียว
เจ้าอ้วนไปเอาเชือกถึงไหนอะนานจริงๆเลย ใครมาโลไปเปิดประตูดิ
เอ้าทำไมต้องฆ่าด้วยอ่ะ
เออ
โอ้ยใครวะไม่มีมือเปิดหรือไง
ผมไม่มีมือเปิดเพราะผมมีแค่มือเดียว ปิดด้วย
อวดเก่งแต่เดือดร้อนคนอื่น
อ้าวแล้วถ้าผมทำได้ล่ะ
เอาแล้วทำไมเมื่อกี้ลูกโป่งมันไม่ได้อ่ะ
ผมแค่ไม่อยากทำแค่นั้นแหละ
ขี้โม
เป็นไงการเลี้ยงลูกโป่งด้วยมือเดียว
ขี้เหม็น
เฮ้ย
อันเนี้ยไม่ใช่เจ้าอ้วน
แล้วใครอ่ะ เฮ้ยมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
มาเวเก่งตัดเองดิ
โถ่เอ้ยแค่วันละตัดจะยากอะไรการดึงตลับเมตรด้วยมือเดียวมันไม่ยากหรอกเว้ย เฮ้ยลงมาสิเฮ้ยลงมาอย่าดื้ออย่าดื้อเดี๋ยวตีเลย โอ้ไม่เป็นไรสายตาเราเหมือนตลับเมตรแกไม่ต้องใช้แล้วไม่มีความสำคัญไปไกลๆเลยโลรับดิ
ทำไมฉันต้องรับอ่ะ
ก็มันไม่สำคัญแล้วไงสามสิบเซนใช่ไหมครูส้มจี๊ดบอกมาโอเค
อ้วนเดี๋ยวมันก็ไม่เท่ากันนะ
ไม่ต้องยุ่งสายตาผมเหมือนตลับเมตร
อืมมันมาเวเก่งตลอด
จะตัดเชือกก็ต้องกางเชือกออก เป็นยังไง
สุดยอดจริงๆดูดิมันจะเท่าไหมเนี่ยสามสิบเซน
ไม่ต้องโชว์เจ้าโลผมดูเป็น
โอ้ยมาเวเทพ
ผมรู้ตัดตรงไหนแชปไปหนึ่งเส้นสามสิบสามสิบอือหือสายตาที่เป๊ะจริงๆ เส้นนี้สามสิบแล้วสินะโอเคเส้นที่ต่อไปได้แล้วชุดหนึ่งเดี๋ยวงานจะไม่เสร็จ อืมเอาเลยเอาเลย เหลือเส้นหนึ่งเสร็จพอดี ทั้งหมดนี้อย่างละสามสิบเซนเป๊ะ เอาไปปุกกี้หนึ่งเส้น
สามสิบเซนตรงไหนอ่ะ
เอ้ยอย่ามาเถียงผมจบสายนี้มาโดยเฉพาะ อ่ะรับไปเจ้าหนู อืมอึ้งกันสิ
มันไม่ถึงสามสิบ
เฮ้ยไม่ถึงตรงไหนเดี๋ยวผมฟ้องนะอ่ะรีบหยิบไปสี่สิบเซน
คุณบอกสามสิบ
เอ้ยแถมให้
เฮ้ยสามสิบเซนสั้นกว่าหางหนูอีกอะ
แล้วเหมือนหางอะไร
หางเป็ด อุ้ย
เอาไปให้มันสมส่วนกับลูกโป่ง
สมตรงไหนอะ
อ่ะหยิบไปสองลูกสองเส้น
เฮ้ยอ้วนกี้ขายเส้นหนึ่ง
โอเคโอเค เอาไปเส้นหนึ่ง หมดธุระผมแล้วเอาเชือกกรรไกรไปคืนครูก่อน โลเอาตลับเมตรมาดิ
เฮ้ยขอวัดก่อน
เฮ้ยมันตรงจะวัดทำไม
ที่อย่างเงี้ยมันเปิดปิดได้
โรวัดดูดิว่ามันตรงไหม
เกินมาอึบเลย
ดูของกี้ดิ โอ้โห ยาวเฟ้ยกระเทยเลย
ดูของฉันสิเนี่ยหางเป็ดยังยาวกว่าเลย
ทำไมไม่เปรียบเทียบอย่างอื่น
ชายอยู่ดีตรงไหม
เฮ้ย
ตรงเหรอ
เกือบ
จะร้องทำไมล่ะ
ของฉันดูซิตรงไหม เฮ้ยโอ้โหสุดจัด ตรงเส้นเดียว
เจ้าอ้วนฟอร์มเก่ง
นี่ครับคุณส้มจี๊ด
ขอบใจมากเด็กชายตินว่าแต่แขนเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อมันเป็นความสามารถพิเศษครับตลับเมตรเพื่อนใช้อยู่นะครับ
โอเคโอเค นี่ลูกชิ้นทอดจากร้านคุณย่าแบ่งกันกินนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เป็นเด็กดีช่วยงานครูอ้าวรับไป
ขอบคุณครับ
ถือไหวแน่นะ
ครับ มีหรือจะไม่ไหว เฮ้ยเปิดประตูนี้มีของกิน
เย้มาได้แล้ว
อืมโอเคโอเค ไวเลยนะเจ้านี่เห็นมีของกิน
เอาก็กลัวเพื่อนหนักไง
ปุกกี้เก็บลูกโป่ง
เออไม่มีของกินนะไม่เองหรอก
โอ้ยอย่าบ่นอย่าบ่น อ้าวเจ้าลี่ทำไมไม่มัดล่ะ
โอ้เชือกสั้นนิดเดียว
โอ้ยผมตัดมาตรงอ่ะเอาลูกโป่งไปให้คุณครูไปจักกี้ยกของไว้หน้าห้อง
โอเค เฮ้ยอย่ารีบกินหมดนะ
รู้แล้วน่า โอ้โหน่ากินแต่ตอนร้อนๆน่าจะกรอบกว่านี้นะไหนลองชิมดูซิ
รีบไปกินดีกว่า โอ้ยเกือบชนฉัน
เห็นเพื่อนๆอิ่มอร่อยก็ดีใจเฮ้ยเราต้องลุกไปด้วยดีกว่า เร็ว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 อุ้ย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  อะไรเนี่ย
สีดำดักกี้
ได้
อ่าเจ้าวันซอส
ไม่เห็นไหมผมถือไม้อยู่ เทหน่อย
ไม่คุณมาเวกิ่งทำเอง
โอ้โหได้
นี่ผมเทแบบสบายๆมันทำไม่ได้หรอครับ
คุณคิดว่าผมทำไม่ได้เหรอดูนี่การเปิดฝาก็ทำกันอย่างนี้ นี่เห็นไหมมือซ้ายบีบลงไปสบุยสบุย การเทน้ำจิ้มมันไม่ยาก
แต่การจิ้มลูกชิ้นน่ะดิต้องรอดู ต่อไปเป็นการจิ้ม
ชิ้นนี้ก็แล้วกันโอ้ยจิ้มยากจังเลยเว้ย นั่นมันลูกของผม
อืม
ต่อไปชิ้นนี้ เอ้ยนั่นลูกของผม
ก็คุณจิ้มช้า
ลูกนี้ไม่มีคนหรอก
ใครบอก
ลูกนี้ของผมเมื่อกี้
แต่กี้มองไว้ก่อนนะ
เฮ้ย จะโลมันช้ากว่าใครชวบ ชวบ คุณกล้าแย่งผมเหรอ
อะไรอะไรใครแย่งมันอยู่ที่ความไว
รีบเป็นคนดีไม่แย่งพี่อ้วนหรอก ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
เอ้าก็ชิ้นนี้มันน่ากินอ่ะ
เอาก็จิ้มไปสิ
อือหือ อร่อย วันหลังไม่ต้องนะผมจิ้มมือเดียวได้
อ่ะไปแย่งมัน
ไม่ต้องไม่ต้องผมจิ้มได้เฮ้ย โอ้ยกินอิ่มแล้วก็ต้องนอนหลับใช่ไหมชาย
ใช่
เจ้าอ้วนกินอิ่มแล้วก็ชอบนอนหลับ
ทดสอบความไวของมือซ้ายมัน นี่โลก็ไวแต่มีคนนึงไม่ไว
อย่าแม้แต่จะคิด
เฮ้ยรู้สึกมีสัญญาณไหมปลอดภัย
เฮ้ย ขนาดมันหลับมือซ้ายมันยังทำงานได้ดีนั่นดิเจ้าอ้วนมันไวแล้วเจ้าชายล่ะ ดักกี้ไปหยิบมา
อ้าวตอนนี้สัญญาณปลอดภัยแล้ว
ชายมันก็ไวเหมือนกันฉันมั่นใจ
โอ้ย โอ้ยใครทำอะไรวะ ใครวะ
มีคนแกล้งชาย
โอ้ยจะมีใครแกล้งล่ะก็นอนอยู่ตรงนี้กันสองคน จริงเหรอจริงสิ
เลิกเรียนมาฮ้อนๆสั่งน้ำมากินหน่อยดิฉันสั่งไปแล้วน้ำตาลสดเจ้าเด็กเสื้อส้มนี่มันน่าเกลียดจริงๆนะโอ้ยแล้วจะไปว่าเขาทำไมล่ะออกจะน่ารักน่ารักษา ไวๆหน่อยดิหิวน้ำตะโกนบอกใครอ่ะอ้าว
อ้าวน้ำมาส่งแล้ว โอ้ย
เข้าใจอะไรผิดปะอ้วนเปิดด้วย
คุณคิดว่าผมทำไม่ได้เหรอ ฮะคิดว่าไม่ได้เหรอ
เอาไปถูทำไมอ่ะมีความพยายามดีไหนบอกเก่งมือซ้ายไม่ใช่เหรอ
เออใช่เก่งมือซ้ายแต่เปิดขวดไม่ได้ จริงๆนะขวดมันเปิดแล้วแต่ผมใช้พลังจิตไม่เชื่อคุณลองเปิดดูสิ
อ้าวจริงเหรออ้วน
จริง
เมื่อกี้ใช้พลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดไม่ได้ว่ะ
เอ้ยใช้ไปเลยร้อย
ได้ อ่ะ
เป็นยังไง
เยี่ยมจริงๆ เฮ้ยโลเจ้าอ้วนมันใช้พลังจิตมือซ้ายเปิดว่ะ อืม อร่อย เฮ้ย น้ำตาลสดแท้ จากมือซ้ายพลังจิตเจ้าอ้วน
โลลองไหม
โอ้ยแล้วก็ไปเชื่อมัน
เอาไปเปิดได้แล้วง่ายๆ
เฮ้ย มันเปิดไม่ได้อ่ะอ้วน
เมื่อกี้คุณลบหลู่ผมง่ายดูนะ
โอ้โห อาจารย์อ้วนมือซ้ายพลังจิตโอ้โห
เป็นไงมือซ้ายของผม
สุดยอด
อย่าลืมไปเล่าให้ลูกหลานฟังนะในอนาคตอ่ะอืม
เฮ้ยลี่มันทำได้จริงอ่ะ ก็บอกแล้วไงว่าจริง
อืมไปแล้วนะไปแล้ว
บาย
เลิกเรียนมาก็ต้องมาส่งของหารายได้เสริม
แล้วเรียกผมมาไหม
อ๋อเผื่อหมามาแล้วผมจะไล่ยังไงอ่ะฮะมีแค่มือเดียว
ไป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 
เฮ้ยเปิดประตูให้ด้วย
โอ้เจ้านี่ติดใช้
เอ้าแล้วผมมีมือเดียว
แล้วแอคแม่
เอ้ยก็ผมเก่งไง เค้กมาส่งแล้วบายอ้วนกับเจ้าชายคนใช้
เฮ้ยใครคนใช้ คุณว่าผมอย่างเงี้ยไปอยู่เอง
โอเค
จี้อีเบา
นางเป็ดหยิบไม้ด้วย
ฮะคุณงอนเลยนักหนา
โอ้ยคุณว่าผมอ่ะ
เออโอเคโอเค มือซ้ายของผมนะรับได้ทุกอย่าง
อย่ามาโม้เลยอ้วน โอ้ยนางเป็ดเอาเค้กมากินดี
อย่ายืนงงแหละส่งมาให้เพื่อนดิผมจะได้รีบกลับ
ได้ดิ ให้แกะให้ด้วยไหมเล่า
แกะมาเลยดักกี้
คุณว่าผมอย่างหนักผมจะไม่คุยกับคุณสามสิบนาที
ผมให้เลยสามสิบห้าที
ได้
อ้วนไปเอาเค้กมาดิ
นี่ฉันแกะข้างบนให้แล้วนะมาเอาไป
เฮ้ยโยนมาเลยลักกี้
เอางั้นเลยเหรอ
โยนมาเลยโยนมาเลย
ผมไม่คุยกับคุณหรอก
เออไม่เป็นไร
รับนะ
น่ามือซ้ายขั้นเทพเฮ้ยเดี๋ยวนะโยนมาสองอันแล้วอีกอันหนึ่งหายไปไหน
อยู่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 ที่
เฮ้ยอีกอันหนึ่งหายไปไหนวะ
ยุย
อีกอันหนึ่งหายไปไหนนางเป็ด
ยุยจะอ้วนแล้วทำไมไม่รับอ่ะ
ผมมีแค่มือเดียว
ผมรับไม่ทันหรอกทำไมนายย่อย
เฮ้ยเค้กเกีย
อยู่นั่นเจ้าชาย
เอา นางเป็ดก็โยนสีสัว
เอ้าก็เจ้าอ้วนบอกให้โยนอ่ะ
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยถึมถึมนุ่มนุ่มนุ่มถึมถึมนุ่มถึมนุ่มถึมถึมนุ่มถึมนุ่ม
อุ้ยผมเห็นปวดคอเนี่ย
เฮ้ยเราต้องเราต้องคุณกินเข้าไปเลย
อุ้ยหน้าผมเริ่มหมดแล้วน่ะ
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
หนึ่งวันใช้ชีวิตมือซ้ายทำได้ปะ
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูกันแล้วนะคะ ชื่อว่า
ช่องติดตินเองครับ
เอ เป็ดมีมือซ้ายหรือเปล่านะ
มี เดี๋ยวจะเคกกะโหลกเองอะ
อย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ